สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาทักทายกัน มาเปิดการมองเห็นเนาะจ้า วันนี้มาเปิดการมองเห็นอยู่ในห้องในเย็นๆพี่น้อง เย็นๆสวยงามสวยงามบรรยากาศก็ดีๆ ห่มผม ห่มเย็นลมเบิดเบิดอยู่พี่น้องเอ้ย เออสวัสดีพี่ เอ ไอ สวัสดีคุณพี่มาร์คสวัสดีเพื่อนเพื่อน สวัสดีทุกคน เออ ขันว่าใส่แว่นมันก็เหลี่ยมตาเนาะพี่น้อง สวัสดีกันทุกคนทุกคน แล้วก็ว่า วันนี้มาเปิดการมองเห็นกันเนาะ เรามาเปิดประตูเปิดหน้าต่างให้มีการมองเห็นกัน มีการมองเห็นกันเพื่อนๆจ้า มีเสียงนกกี้จอวอแวห้องให้ฟังพร้อมเด้ บ้านข่อย บ้านยายอ่อน มีบรรยากาศดีๆ บรรยากาศดีๆเด้อพี่น้อง สวัสดีทักทายทุกคนทุกคน มีบรรยากาศดีๆมานั่งอยู่ห่มไม้ ห่มไม้ชายคา เย็นสบายสบาย นะคะ เพื่อนๆ ถ้าผู้ใดมาเห็นกะ ทักทายกันนะเด้อ วันนี้ยายอ่อนมาเปิดการมองเห็น เปิดการมองเห็นเพราะว่า บ่ได้เว้าโดนแล้วบ่ได้เว้าเมื่อวานนี่เมื่อยล้า ขอโทษขออภัยเพื่อนๆ ที่ยายอ่อนเมื่อวานบ่ได้ทักผู้ใดปานใด ล้าเมื่อยมาแต่เที่ยวไม่เลยล้าพี่น้อง ล้าเมื่อยอีหลีเด้ นั่งรถเนาะอายุปานนี้แล้วมันก็ต้องล้าตัวเนาะ แม่นบ่มูเจ้าว่า แต่เดี๋ยวนี้ลมมาแบบลมมาลมเป็นหูบมาแล้วเสียงแหบแหบแล้วเด้พี่น้อง เสียงแหบเสียงแห้งแล้วเด้ เออมาทักทายกัน เปิดการมองเห็น ทุกคนทุกคน เออย่าแล้วก็เหลี่ยมตาคันบ่ใส่แว่น ก็เป็นหูบเหลี่ยมเหลี่ยมตามันอยู่ใกล้แดดพี่น้องบ่เป็นหยังดอก อยู่ใกล้แสงแดดมันก็เลยมีอาการสะท้อนกันเนาะ กับสายตาคนมันบ่ดี สายตาอ่อน สวัสดีทักทายเพื่อนๆนะคะ มื้อนี้ก็ว่า มาเปิดการมองเห็นกัน เฮาบ่ได้ไล่ขึ้นไล่สด เฮาก็มาเฮ็ดวิดีโอคลิปยาวๆไปเพิ่นว่า ผู้ลางคนก็ว่าเฮ็ดยาวหลายเพื่อนบ่เบิ่ง ว่าไปหลายแนวหลายอย่างเนาะพี่น้อง บางคนก็บอกว่า ถ้าทำยาวเกินไป เพื่อนเขาก็ไม่หยุดดู คันมีสาระดีๆน่ารู้กันจังซี่เพิ่นก็สิหยุดเบิ่งอยู่ว่าซั่น เออ แล้วเฮาก็เบิ่งกันไปนี่ล่ะเนาะ หมู่ครีเอเตอร์คือกัน ทำไป เออมีหยังก็ลงผู้ลางคนว่า ทำมีชีวิตประจำวันก็ลงไปพี่น้องว่าซั่น ผู้ลางคนก็บอกว่าจังซี่ล่ะ มีชีวิตประจำวันก็ลงไป เฮามียอดวิวแต่ละเส้นสองเส้นเฮาก็เอา เฮาก็เก็บแต่เส้นไปละไปเนาะ เริ่มศูนย์ เพิ่นว่าผู้เพิ่นเฮ็ดสำเร็จแล้ว จะเพิ่มไล่ตาเด้อเพื่อนๆ ผู้เพิ่นเฮ็ดสำเร็จแล้วเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นเริ่มจากศูนย์คือกัน อันบัดนี้เฮาก็มีกำลังใจอ่ะตัวเนาะ คันผู้ใดเริ่ม เริ่มต้นก็มีเริ่มจากศูนย์คือกันทุกคนว่าซั่น เพิ่นว่าสู้ไปพี่น้องว่าซั่น เออทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวเฮาก็สิมีเพื่อนฝูงเอง คนก็สิได้ฮู้จักเฮาแม่นบ่ อันนี้ยายอ่อนนะคะยายบังอร บังอร ช่องของยายบังอร บังอร คนร้อยเอ็ดค่ะ อันนี้ยายอ่อนอยู่ร้อยเอ็ดด้วยจ้า ปทุมรัฐร้อยเอ็ดค่ะ อยู่ปทุมรัฐจังหวัดร้อยเอ็ด หมู่เจ้าเบิ่งข่อยหมู่เจ้าอยู่ไสแน่ บอกนำแน่เด้อหาอยากไปเยี่ยมไปยาม เห็นกันแล้วค่ะ กดไว้แน่คอมเมนต์ สิได้ว่าติดตามบ้านถืก บ่แม่นหยังดอกเฮาสิบ่ได้ไปตามกันนะคันบ่เห็นนั่น ถ้าเห็นกันรู้จักกันเฮาก็สิได้ไปกดถูกแม่นบ่ เฮาก็เข้าไปเยี่ยมหมู่ให้ถูกต้อง คันเฮาบ่เฮ็ดไว้เฮาก็ไปเยี่ยมบ่ถูกเด้พี่น้อง ทุกคน เออ อันมาแล้วเห็นกันแล้วก็จะสิกลายวิทย์กลายวิทย์แล้วล่ะ ขอบคุณนะคะทุกคนขอบคุณทุกคน ขอบคุณเพื่อนเพื่อนขอบคุณ เอ ไอ ขอบคุณสุคนสุคนที่เป็นเพื่อนกันอยู่ในนี่แหละเนาะ